ไม่มีคำว่าทำดีที่สุดนะครับ มีแต่คำว่าทำจนกระทั่งเกิดผลลัพธ์อาจารย์เชื่อว่าเมื่อไหร่ที่เรามี belief ว่าฉันจะทำให้ได้ สมองเรามันจะหาวิธีการว่า เอ๊ะทำอย่างไร แต่ในฐานะที่เราเป็น personal branding ของเราตัวเรายี่ห้อของเราอ่ะ ฉันจะแบบว่า do my best เพื่อที่จะทำให้ผลลัพธ์มันมันดีที่สุด
ไม่มีผู้บริหารคนไหนหรอกค่ะที่จะเดินมาบอกเราว่าเออทำได้แค่ไหนแค่นั้นแน่เนาะไม่หรอกเขาก็มีหน้าที่ push แต่หน้าที่ของเราคือ prove เขา push เรา prove สิ่งที่คุณอาจจะต้องพยายามทำให้ผู้บริหารมองเห็นก็คือ progress of action ที่คุณทำว่าการ report progress เนี่ยจะทำให้ผู้บริหารใจชื้นขึ้นว่าเขาจ้างเรามาแพง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาพูดอาจจะไม่ได้แพงก็ได้อาจจะเป็นราคาที่เหมาะสมกับตัวเราก็ได้และเราพยายามทำความเปลี่ยนแปลงให้กับบริษัทนี้อย่างชัดเจน
ลูกน้องชอบเข้ามาถามคำถามแบบง่ายๆครับแบบที่น่าจะคิดเองได้อะเราจะทำยังไงให้ลูกน้องกล้าคิดกล้าตัดสินใจดีครับ
อันนี้เนี่ยต้องถามนะคะว่าง่ายเนี่ยง่ายของเราหรือง่ายของเขานะคะบางเรื่องเนี่ยมันดูง่ายสำหรับเราไงแต่ลูกน้องเราก็อาจจะมีประสบการณ์ไม่เท่าเราเพราะฉะนั้นบางทีเราก็อาจจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า empathy เนาะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วที่เขามาถามเนี่ยเขามีเหตุผลอะไรเขาไม่รู้หรือเปล่าเขาไม่เคยทำหรือเปล่าหรือเขาไม่มั่นใจว่าเขาตัดสินใจเองได้หรือเปล่าตีโจทย์ให้แตกค่ะแล้วเราจะได้ advice ถูกถ้าไม่รู้ให้ความรู้ไปแล้วดูซิรอบหน้าจะกลับมาถามอีกไหมนะคะไม่เคยทำให้ลองทำแล้วดูซิรอบหน้าจะกลับมาถามอีกไหมไม่กล้าตัดสินใจบอกน้องค่ะฝึกตัดสินใจนะคะและคุณมีพี่เป็นผู้ให้การสนับสนุนคุณนะคะการที่คุณเปิดโอกาสให้ลูกน้องฝึกตัดสินใจอาจจะทำให้เขารู้สึกเป็นอิสระในการที่ทำงานและเชื่อมั่นตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะบางครั้งการที่เขากลับมาถามคำถามบ่อยๆอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่เคยได้รับการอนุญาตหรือไม่เคยได้รับการ empower ในการตัดสินใจเขาก็เลยรู้สึกว่าถามไว้ก่อนปลอดภัยกว่าค่ะลองดูนะคะพี่ดูเชื่อว่าน้องๆทีมงานของเราก็จะมั่นใจและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อบอมนะครับ ปัจจุบันทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายขายให้กับบริษัทจำหน่ายอุปกรณ์ทางการแพทย์แห่งหนึ่ง ผมเพิ่งย้ายมาอยู่บริษัทนี้ได้ สาม เดือนครับ หลังจากมีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมนี้มา เจ็ด ปี ก่อนหน้านี้ผมทำงานในบริษัทคู่แข่ง และสามารถสร้างยอดขายได้ดีทุกปีเลย ตอนสัมภาษณ์งานครับ ผู้บริหารระดับสูงบอกว่าต้องการคนที่จะมาช่วยขยายตลาดและเพิ่มยอดขาย เพราะบริษัทต้องการเติบโตมากขึ้น ผมก็มั่นใจว่าทำได้ฮะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา เขาบอกว่าบริษัทมีเป้าหมายจะเติบโต แต่ไม่ได้ระบุตัวเลขที่ชัดเจนตอนสัมภาษณ์ แต่หลังจากเข้ามาทำงานจริงๆ ผมพบว่าเป้าหมายที่ผู้บริหารตั้งไว้สูงเกินความเป็นจริง เช่น ต้องเพิ่มยอดขายให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีแรก ทั้งที่ตลาดโดยรวมโตแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และคู่แข่งหลักก็มีส่วนแบ่งการตลาดที่แข็งแกร่งมาก หรือต้องเจาะกลุ่มลูกค้าใหม่ให้ได้ สามสิบ รายในไตรมาสแรก ทั้งที่ลักษณะธุรกิจนี้มีกระบวนการตัดสินใจนาน ต้องผ่านคณะกรรมการจัดซื้อของโรงพยาบาล ต้องทดลองใช้เปรียบเทียบ และที่ผ่านมาทั้งปีบริษัทได้ลูกค้าใหม่แค่ สี่สิบ รายเท่านั้น ผมพยายามคุยกับผู้บริหารระดับสูงเพื่อปรับเป้าหมายให้สมเหตุสมผลมากขึ้น นำเสนอข้อมูลตลาด ข้อมูลคู่แข่ง และความเป็นไปได้ที่สมเหตุสมผล แต่เขากลับมองว่าผมกำลังหาข้ออ้างและไม่มีความทุ่มเท บอกว่าผมเนี่ยยังไม่เข้าใจวิสัยทัศน์ของบริษัท และถ้าผมเก่งจริงๆ ตามที่อ้างตอนสัมภาษณ์ก็ต้องทำได้สิ ถ้าทำไม่ได้ก็แสดงว่าบริษัทเลือกคนผิด เขายังบอกอีกว่าบริษัทจ่ายเงินเดือนผมสูงกว่าผู้จัดการคนก่อนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็ต้องสร้างผลงานให้คุ้มค่า ผมรู้สึกกดดันมาก เพราะทั้งที่ทุ่มเททำงานหนัก วางแผนการตลาดและการขายอย่างเต็มที่ แต่ก็เห็นชัดว่าเป้าหมายนี้ไม่สามารถทำได้ในเงื่อนไขและทรัพยากรที่มี ลูกน้องในทีมขายอีก แปด คนก็เริ่มท้อและขวัญกำลังใจตก เพราะไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ดูเหมือนจะไม่ถึงเป้า ซึ่งมีผลต่อคอมมิชชั่นและโบนัสของพวกเขาด้วย ผมกำลังคิดว่าถ้าอยู่ต่อในสภาพแบบนี้ และทำเป้าไม่ได้ตามที่ผู้บริหารคาดหวัง สุดท้ายก็จะถูกมองว่าเป็นคนล้มเหลว และอาจถูกให้ออกในที่สุด อาจจะกระทบต่อประวัติการทำงานและโอกาสในอนาคต ผมควรทำยังไงดีครับ ระหว่างพยายามทำตามเป้าที่เป็นไปไม่ได้แล้วเสี่ยงถูกมองว่าล้มเหลว กับการยืนยันจุดยืน และอธิบายความเป็นจริง ซึ่งอาจถูกมองว่าไม่มีความสามารถหรือไม่ทุ่มเท หรือควรเริ่มมองหางานใหม่ตั้งแต่ตอนนี้ทั้งที่เพิ่งเริ่มงานได้ไม่นานครับ ขอคำตอบด้วยนะครับ
อาจารย์ช่วยหน่อย
อ๋อได้เลยครับก็ก็อันดับแรกนะครับก็อยากจะตอบแบบนี้ก่อนนะครับว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันที่เวลาที่เราเข้าตอนที่คุยกับผู้บริหารในตอนสัมภาษณ์เนี่ยทางผู้บริหารขององค์กรใหม่ของเราก็อาจจะยังไม่ได้บอกว่าคำว่าเพิ่มขึ้นคือเพิ่มขึ้นเท่าไหร่พอมาจริงๆเนี่ยเป้าอาจจะสูงเกินที่เราประมาณการนะครับเนาะอันดับแรกก็ต้องบอกว่าเนื่องจากจะเป็น เป็น sales manager ที่อยู่ในอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์อยู่แล้วเนี่ยอย่างเช่นตัวเลขที่บอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ actual จริงๆที่ทำได้คือตลาดโตแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ที่บอกว่าเข้ามาเนี่ยอยากจะเพิ่มลูกค้าใหม่สามสิบรายในไตรมาสในในหนึ่งไตรมาสทั้งที่จริงเนี่ย ในปีที่ผ่านมาทั้งปีเนี่ยทำได้แค่สี่สิบลูกค้านะครับเนาะถ้าไม่แน่ใจว่าตรงนี้ข้อมูล fact ตรงนี้เป็นเป็นเป็นข้อมูลที่ที่ที่ solid มากเพียงพอหรือเปล่านะครับ anyway แต่สิ่งที่สำคัญคือถ้าถ้าขออนุญาตตอบในมุมของอาจารย์เนี่ยมันมี keyword ที่อาจารย์อยากจะบอกก็คือว่าเอ่อไม่มีคำว่าทำดีที่สุดนะครับมีแต่คำว่าทำจนกระทั่งเกิดผลลัพธ์เนาะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าวันนี้ด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้เราอยู่บนเรือลำนี้แล้วเนี่ยคำแนะนำของอาจารย์อยากจะเสริมกำลังใจว่าเราทำให้ สุดความสามารถหรือเกินความสามารถของเราด้วยทุกอนูมันสมองแรงกายแรงใจเนี่ยอยากจะให้คิด ที่มันดีที่สุดเท่าที่เราจะเคยทำได้ แน่นอนว่าสุดท้ายมันอาจจะไม่ realistic ตามตามเป้าหมายที่ผู้บริหารมอบหมายให้เนี่ยแต่อย่างน้อยถ้าเรา achieve ตัวเลขบางอย่างที่ proof ได้ไม่ว่าจะเป็นยอดขายไม่ว่าจะเป็นการเปิดลูกค้าใหม่ หรือไม่ว่าจะเป็นอะไรบางอย่างเนี่ยอาจารย์ยังมีความเชื่อว่าต่อให้ไม่ได้ achieve ยอดที่เป็น realistic ที่ผู้บริหารคาดหวัง แต่เราแสดงอภินิหารบางอย่าง
Should have gone for the head.
นะครับจนผู้บริหารเห็นว่าเฮ้ย manager คนใหม่คนนี้เขามีของนี่นะลูกน้องของคุณแปดคนนะมองว่า leader คนนี้มีของมีความสามารถจริงๆนี่นะนะครับเนาะ อาจารย์เชื่อว่าเมื่อไหร่ที่เรามี belief ว่า ฉันจะทำให้ได้ สมองเรามันจะหาวิธีการว่าเอ๊ะทำอย่างไร แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากำหนดปลายทางแล้วว่าไม่ถึงแน่นอนไม่ได้แน่นอนถอดใจก่อนดีกว่านะครับเนาะเราก็จะทำงานแบบกักๆทำงานแบบเดินหน้าสามก้าวถอยหลังสี่ก้าวว่าเอ๊ะตกลงมันไม่น่าจะได้เพราะเราเชื่อไปก่อนฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จริงๆก็ได้นะครับเป้าที่ผู้บริหารให้อาจจะไม่ realistic ก็ได้ แต่ในฐานะที่เราเป็น personal branding ของเราตัวเรายี่ห้อของเราอ่ะฉันจะแบบว่า do my best เพื่อที่จะทำให้ผลลัพธ์มันมันดีที่สุดนะครับอาจารย์เชื่อว่าคงมีบางบางมุมหรือบาง angle ที่ที่เราทำให้เขาเห็น ปาฏิหาริย์หรืออภินิหารของเรานะครับอาจจะไม่ได้ achieve เค พี ไอ ทุกตัว แต่ว่าอาจารย์เชื่อว่าสิ่งนั้นสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเนาะแล้วสุดท้ายอาจารย์จะบอกว่าเออไม่ไม่ต้องกลัวว่าว่าถ้าสมมติเราอยู่ที่นี่แล้ว worst case มันไปต่อไม่ได้หรือไม่รอดเนี่ยเพราะว่าต่อให้เราไป ที่ใหม่นะซึ่งถ้าเป็นอาจารย์ก็แนะนำว่า ถ้าคุณต้องเปลี่ยนงานจริงๆ คงไม่ควรจะบอกว่าที่ทำงานนี้ตั้งที่ฉันต้องเปลี่ยนงานครั้งใหม่เพราะผู้บริหารของหน่วยงานนี้ตั้งเป้าได้เวอร์เกินจริง แต่โฟกัสกับการบอกดีกว่าว่าตัวตัวคุณทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วที่ใหม่เนี่ยเออเขาเขาเขาชอบในฝีไม้ลายมือของเราหรือเปล่าน่าน่าจะเป็นคำตอบมากกว่านะครับนะเพราะว่าตัวเลขที่เราให้มาเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามัน realistic แค่ไหนนะครับเนาะแต่ว่าเออ คนถ้าต้องเปลี่ยนงานเนี่ยที่ทำงานใหม่ที่รับเราเข้าไปเนี่ย เอ่อรับรับบอมเข้าไปเนี่ยคงจะดูความเป็นบอมมากกว่าว่าว่าบอมทำอะไรได้บ้าง แล้วแล้วฝีไม้ลายมือของบอมอยู่ที่ตรงไหน ขอขอเชิญพี่ชุ
ค่ะ
ให้มุมมองเพิ่มครับ
ค่ะโอเค ก็ขอบคุณอาจารย์บีนะคะ คือพี่มองอย่างนี้นะคะ อืม คือพอเราเป็นเซลล์อะนะ เป้าของเราหรือว่า objective ในการส่งมอบของเราก็คือเรื่องของตัวเลขยอดขายต่างๆ market share ต่างๆนะคะ คือส่วนแบ่งทางการตลาด อย่างที่เมื่อกี้น้องบอมเล่าอ่ะ เฮ้ย เราประสบการณ์เจ็ดปี แถมเราเคย เรียกว่า beat คู่แข่งมาโดยตลอด และนั่นคงเป็นสาเหตุที่ทำไมผู้บริหารของที่นี่จึงพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวเราในในอัตราที่สูงมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะให้คุณนำส่วนแบ่งทางการตลาดมามากขึ้น ยอดขายที่มากขึ้น ซึ่งก็คงไม่ได้มีใครบอกว่าถูกหรือผิดนะคะ ambition คงต้องมีอยู่แล้วแหละ เพราะว่าหลายๆที่อยากจะเติบโต คราวนี้พี่ชุมมองว่าอย่างนี้ค่ะ อยากให้เราเริ่มต้นจากความตั้งใจอย่างที่อาจารย์อาจารย์บีบอกไปนะคะตั้งใจให้ดีที่สุดในสิ่งที่เราอยากจะทำทำให้เต็มที่ในสิ่งที่เราอยากจะทำขณะเดียวกันพี่ยุเชื่อว่าผู้บริหารเอง ไม่มีผู้บริหารคนไหนหรอกค่ะที่จะเดินมาบอกเราว่าเออทำได้แค่ไหนแค่นั้นแน่เนาะเออเด่งเลี้ยงใจเย็นๆนะเออแค่ไหนแค่นั้นทำไปอะไรอย่างเงี้ยไม่หรอกเขาก็มีหน้าที่ push แต่หน้าที่ของเราคือ prove เขา push เรา prove นะคะเรา prove อย่างไรนะคะเราอาจจะ prove ให้เขาเห็นว่าเรามีความตั้งใจในการที่ เฮ้ยตลาดมันยากนะคะการ defend ไม่มีประโยชน์ค่ะ เพราะการที่เอาตัวเลขของคนอื่นแล้วก็มาบอกว่าเฮ้ยคนอื่นก็ทำได้แค่นี้เองเราจะไปทำได้มากกว่าเขาด้วยอันนั้นน่ะพี่ว่ามันอาจจะกลายเป็นมุมมองของ loser นะคะเพราะฉะนั้นเรามองมันในมุมของแล้วเราจะหาโอกาสในการสร้างความแตกต่างนั้นได้อย่างไรบอกว่าตัวเลขเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆตอนนี้ พอร์ตเราอะมันเล็กกระจิกนิดหรือเปล่าการพอร์ตที่เราพอร์ตเราเล็กกระจิกนิดเนี่ยการเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะไม่ได้เยอะก็ได้
อืม
นะคะอันนี้พูดแบบที่พี่ชูไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นพี่ชูกำลังจะ
อืม
lead ไปสู่อันถัดไปก็คือจงใช้ข้อมูลนะคะในการขับเคลื่อนค่ะ ในการทำให้ทำให้งานของเราเนี่ยมันชัดเจนด้วยเป้าประสงค์ในการทำงานของเราข้อมูลในการทำตลาดไม่ใช่ว่าลูกค้าหรือว่าคู่แข่งเราทำอะไรได้บ้าง ดูสิปีนี้ head to head ที่เรากำลังจะวิ่งชนกับเขาอะ market opportunity มันอยู่ตรงไหน แล้วเราจะเข้าไปตรงไหน นะคะเราจะเปลี่ยนวิธีการในการทำอย่างไรในการที่เราจะเข้าไป replace ได้ นะคะการทำเรื่องของ ธุรกิจที่มันเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยบางทีอ่ะมันเป็นเรื่องของ service มันไม่ใช่เป็นเรื่องของ product เพราะว่า product อ่ะมันเหมือนเหมือนกันแหละแต่สิ่งที่พี่รู้คิดว่าสำคัญมากในเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์คือ service after sale นะคะ technical นะคะ solution ต่างๆที่คุณเอาเข้าไปแล้วช่วยให้คนที่เขาจะซื้อเขารู้สึกมั่นใจได้ว่าเขาซื้อไปเขาลงทุนมหาศาลเนี่ยเขาไม่โดนผู้อำนวยการโรงพยาบาลด่า นะคะในการเปลี่ยนเครื่องไม้เครื่องมือสามารถทำให้โรงพยาบาลเนี่ยลดต้นทุนในการ operate ได้มากขึ้นคุณต้องมองหา competitive advantage จาก product ของคุณให้ได้
อืม
นะคะแพงกว่าอาจจะไม่ใช่ประเด็นนะคะอันนี้คือเรื่องหนึ่งอันที่สองค่ะพี่ยุคิดว่า สิ่งที่คุณอาจจะต้องพยายามทำให้ผู้บริหารมองเห็นก็คือ progress of action ที่คุณทำนะคะในการทำ
อืม
sales เนี่ยมันอาจจะต้องมีทั้งข้อมูลว่าตอนนี้มันมี opportunity อยู่ที่ตรงไหน แล้วคุณได้สามารถที่จะ win ไปเท่าไหร่แล้วแล้วที่เหลือมันคือ coming opportunity ที่กำลังเกิดขึ้น pipeline ที่คุณตั้งใจวางแผนไว้คุณมีเซลล์ตั้งแปดคนแต่ละคนมี pipeline opportunity เท่าไหร่ นะคะมีอันที่เป็นเป็น committed เท่าไหร่อันที่มันเป็น long list เท่าไหร่จะซื้อประมาณเท่าไหร่ cycle ของการซื้อเป็นเท่าไหร่ตลาดโรงพยาบาลเอกชนตลาดโรงพยาบาลรัฐบาลเป็นอย่างไร อันเนี้ยถ้าเรามีข้อมูลพวกนี้เฮ้ยเรากำลังบี้กับใคร อันเนี้ยถ้าเรามีข้อมูลพวกนี้แล้วเราขอความช่วยเหลือ ขอแรงสนับสนุนจากผู้บริหารผู้บริหารเราอาจจะมีอาจจะมีเอ่อ network นะคะกับผู้ใหญ่รายนี้ผู้ใหญ่รายนั้นขอ นะคะขอความช่วยเหลือจากตรงนั้นมันอาจจะทำให้เราสามารถเข้าไปสู่ตลาดตรงนั้นได้เร็วขึ้นก็อาจจะทำให้ผู้บริหารเห็นว่าเออมันก็พยายามหานะไม่ใช่ ไม่ได้พยายามแบบทำไปแบบลมแล้งไม่มีเป้าหมายพี่ว่าการ report progress เนี่ยจะทำให้ผู้บริหารใจชื้นขึ้นว่าเขาจ้างเรามาแพง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาพูดอาจจะไม่ได้แพงก็ได้อาจจะเป็นราคาที่เหมาะสมกับตัวเราก็ได้
อืม
และเราพยายามทำความเปลี่ยนแปลงให้กับบริษัทนี้อย่างชัดเจน
อืม อืม
ขอความช่วยเหลือในสิ่งที่ช่วยเปิดโอกาสนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ marketing campaign technical support sampling ต่างๆพี่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะช่วยให้คุณสามารถที่จะพาทีมไปได้แบบมี motivation น่ะการเป็นเซลล์พี่เชื่อว่าถ้าเราถ้าเรามีใจสู้อ่ะมันไปได้มากขึ้นแต่ถ้าเราใจฝ่อแล้วอะค่ะพี่ว่าเกมข้างหน้ามันพังเลย
อืม
สุดท้ายแล้วเราทำเต็มที่ try ค่ะมันก็มี period cut ของมันแหละคนเป็นเซลล์พูดกันตรงๆเนาะตัวเลขไม่มางานไม่เดิน pipeline ไม่มีสุดท้ายพี่ชูว่า คุณบอมรู้คำตอบของมันอยู่แล้วค่ะ
ครับก็ขออนุญาตเสริมพี่ชูนะครับชอบมากคือคำว่าถ้าเขา push เนี่ยให้เราก็ proof ให้เขาเห็นนะครับเนาะเพราะอาจารย์อาจารย์มีความเชื่อว่าบอกว่าเอ่อพอเรา proof ให้เขาเห็นตามที่พี่ชูบอกเนี่ย สุดท้ายอาจจะไม่ถึงตามเป้าที่ผู้บริหารคาดหวังไว้สูงปรี๊ดกับเรานะแต่อย่างน้อยเนี่ยทำดีจนเขาเสียดายว่าเฮ้ยถึงเวลาประเมิน probation อ่ะ ไอ้คนเนี้ยมันทำได้ขนาดเนี้ย จะปล่อยให้เขาไปจริงๆเหรอแต่ถ้าเราทำด้วยความไม่ชัดเจนไม่มั่นใจทำทำกักกักเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นตามที่ผู้บริหาร confirm เห็นไหม ตกลงคุณก็ทำไม่ได้จริงๆแต่ถ้าเราสุดความสามารถเราทำแบบ สุดสุดลิ่มทิ่มประตูสุดสมองสุดความสามารถคุมทีมบริหารทีมจัดทัดจับทีมให้ดีตามที่พี่ชูบอกเนี่ยสุดท้ายผลลัพธ์มันมันมันชัดเจนขนาดนั้นน่ะจนพูฟจนเขาเสียดายว่าเฮ้ยฉันจะไม่ให้ไอ้นายคนนี้ผ่านโปรเหรออะไรเงี้ยฉะนั้นอาจารย์ว่านี่คือนี่คือสิ่งที่อยากฝากไว้เพราะว่าในมุมมองของผู้บริหารนะครับว่า ถ้าเราถอดรหัสว่าเขายอมขึ้นเงินให้เรามากกว่า manager คนเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่คิดง่ายๆเขาคิดว่าคุณเข้ามาคุณต้องทำ growth rate ให้ได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับนะนั่นมันเป็นเรื่องเป็นการเขาเขาจะผู้บริหารจะมองว่า production ดีขนาดนี้ตลาดมันยังกว้างไพศาลขนาดนี้แต่ว่า manager คนเดิมอาจจะ lead ทีมได้ไม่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 เก่งมากนักก็รี hiring คุณคุณบอมเข้ามาด้วยความคาดหวังว่าคุณบอมจะเป็น manager ที่มีประสบการณ์ในในการมามามาสร้าง growth ตรงนี้นะครับเนาะงั้นก็ก็สุดท้ายก็ย้ำคำเดิมก็คือเอ่อเมื่อเมื่อเมื่อเขา push เราเนี่ยก็ proof ให้ได้เต็มที่นะครับแล้วพอเราสุดความสามารถนะก็มาให้ดูว่าผลลัพธ์หรือคำตอบเนี่ยมันมันคุ้มค่าที่เขาจะให้เราอยู่ต่อหรือเปล่าแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะอาจารย์จะบอกสุดท้ายว่าถ้าเราเก่งจริงเนี่ยโลกนี้จะหาเราเจอเราไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเราทำเต็มที่สุดความสามารถแล้วผลลัพธ์เป็นที่ประจักษ์แต่ที่นี่ไม่เห็นค่าเรามากพอเนี่ยสุดท้ายในวงการนี้มันแคบมากๆเลยนะครับอย่างน้อยเนี่ยบริษัทอื่นที่อยู่ใน ในเนี่ยเขาก็จะแบบเฮ้ยบอมทำขนาดนี้ contribute ขนาดเนี้ยสุดท้ายคุณสุดความสามารถยังไงสุดท้ายคุณก็จะมีโอกาสนะครับที่จะได้ที่ทำงานที่ที่ที่ยอดเยี่ยมนะครับนะก็เต็มที่นะครับสู้ๆครับบอม
ค่ะ ก็ทุกที่ทุกพื้นที่มีโอกาสนะคะ พยายามต่อไปค่ะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องบอมนะคะ ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะคะสำหรับการต่อสู้ของบรรดาเซลล์ของเรานะคะในตลาดอันก็เรียกว่าดูเดือดร้อนแรงในยุคที่เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
การลงทุนของเอ่อทุกภาคส่วนนะคะ ก็คงต้องใช้เอ่อ เรียกอะไรการตัดสินใจที่สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆซึ่งอยู่สายงานทีมขาย ก็เจอภาระหนักหน่วงเช่นเดียวกัน ยังไงเป็นกำลังใจให้น้องๆเซลล์ทุกสายงานเลยค่ะ วันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ อีกตอนนึงค่ะกับจับเข่าเม้าท์นายของเรานะคะ ไกด์ไลน์สำหรับความสำเร็จนะคะ ของหัวหน้างานเพื่อทีมงานของพวกเราค่ะ
แล้วก็ถ้าใครที่บอกว่าชอบบรรยากาศการถามตอบสนุกสนานแบบนี้นะครับนะก็อยากจะให้จัดรูปแบบนี้ในองค์กรของเราก็สามารถเรามีนะครับเวิร์กช็อปที่ชื่อว่าจับเข่าเม้าท์นาย on-site นะครับที่เราจะไปพูดคุยกันในองค์กรของคุณนะครับนะไม่ต้องห่วงนะครับว่าเอ่อว่าเอ๊ะถ้าถามในองค์กรแบบนี้เราจะเขาเรียกว่าบ้านระเบิดหรือเปล่า <laughs> หรือแตกหรือเปล่านะครับนะผมแล้วก็อาจารย์ชุติมาเนี่ยก็สามารถที่จะแบบมีวิธีการนะครับมีเครื่องมือ Anonymous นะครับที่ทำให้เอ่อไม่ไม่ได้กระทบกระเทือนซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าถ้าคนที่แบบเออ training ปกติเรียนรู้ผ่าน training อย่างเดียวนะครับแล้วก็น่าเบื่อ framework ก็รู้หมดอยู่แล้วอยากจะมีรูปแบบใหม่ๆในการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างหัวหน้าลูกน้องเนี่ยก็สามารถชวนพวกเราเนี่ยไปพูดคุยในองค์กรได้นะครับก็ติดต่อมาในช่องทางนะครับไม่ข้างบนข้างล่างซ้ายขวานี้นะครับนะลองติดต่อเข้ามาดูนะครับแล้วเราไปพูดคุยที่องค์กรของคุณกันนะครับ
ค่ะ กลับมาพบกับจับเข่าเม้าท์นายในตอนต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คำคมท้ายคลิปนะครับทำงานเยอะไม่ดีต่อสุขภาพแต่ถ้าเงินเยอะมากสุขภาพไม่ต้องดีก็ได้นะครับแค่ ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อให้ท่านไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆในตอนต่อไปนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับรายการจับเข่าเมาท์นายครับ